กินเสร็จไปอาบน้ำเด้อ
อืม
อันนี้คืออะไร
มือ
อันนี้บักกอกไงเนี่ย
มือ
<laughs> อันนี้คืออะไร
มือ
บักกอก บักกอกนี่นี่สิบสับหัวนี่นี่
มือ มือ
<laughs> อันนี้คืออะไร บักกอกนี่นี่บักกอกไปอาบน้ำเลย
บักมือ
อันนี้คืออะไรคะ
มือ
ฮะ
มือ
<laughs> เด็กน้อยไรเดียงสา อันนี้คืออะไรบักกอกสิสับหัว มือ มือ เอาใหม่สิ <laughs>
มือ
บักกอกสิสับหัวไปอาบน้ำ โอเค <laughs> มือ
มันมือ
เนี่ย ตอนหมาม่าเป็นเด็กยายก็จะบอก ไปอาบน้ำมาดิเดี๋ยวบักกอกสับหัว ถ้าอย่างนั้นก็พาภาษาอีสานนะคะ
มือ
ภาษาอีสานเวลา เวลาสิไปอาบน้ำจะไปเล่นข้างนอก อีแม่ก็สิบอกว่า มึงมา มึงมาเดี๋ยวกูสิบักกอกสับหัวมึงนี่เนี่ยบักกอกบักกอกสับหัวโป๊ะ
แต่เขาที่มาม่าเขาที่ทำเจ็บเมียจริงๆเหรอ
เออบักกอกสับหัวเป๊ะ
มันจิเขาทำเจ็บไหม
เออ ไม่เก็บเขาทำเบาๆแม่ที่ไหนจะไปสับหัวลูกแรงเนี่ยบักกอกบักกอกถ้างั้นหนูจำไว้นะ ภาษาอีสานอื่นบักกอกเขียกหัวดิปังสิ <laughs> โอ้ยมือมือไรเดียงสาครับ ไปอาบน้ำเด้อโอเคบ่อืมไปอาบน้ำนะคะ โอเคเธอไปอาบน้ำเธอไปอาบน้ำฉันคันแขวฉันคันแขวฉันคันแขวเธอ เธอไปอาบน้ำเลย
โอเค บ๊ายบาย